หวัดดีสิรินะคะหวัดดีสิรินะคะหวัดดีสิรินะคะ <laughs> สวัสดีตอนบ่ายสิริว่านะคะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมทรง ST เหมือนเดิมค่ะเติมแรกเกมเสาถ้ำรอบบ่าย3นะคะคุณผู้ชมนะมาดูกันเลยว่าจะรอดหรือไม่รอดสำหรับเติมแรกนะคะคุณผู้ชมมาจวดกันเลยค่ะมาคุณผู้ชมนะคะ2วันแล้วนะคะที่บวก1เท่าแล้วหนีนะคะวันนี้เสาถ้ำมาดีอยู่นะในกลุ่มเห็นแตกหลายท่านหลายคนเลยนะคะคุณผู้ชมเอามาลุ้นกันอีกทีนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะคุณผู้ชมมา จัดไปคุณผู้ชม ขอสวยๆขอตึงๆขอแบบเต็มข้อนะคะขอแบบเต็มข้อคุณผู้ชมมาดิ อุ้ยหน้าเขียวกับหน้าฟ้าอีกแล้วคุณผู้ชมเมื่อวานมีใครดูคลิปน้ำหรือยังนะคะสำหรับเกมสาวถ้ำคุณผู้ชมเอ้ย เสียดายแห้งเสียดายยี่หลี เสียดายจริงๆนะคะสำหรับหน้าฟ้าเมื่อวานนะคะแถว3แถวเดียวนอกนั้นคือมาหมดทุกช่องและคุณผู้ชม ขาดอยู่ช่องเดียวคือช่อง3นะคะ ซอดป่องซะงั้นคุณผู้ชมเอ๋ย ซอดป่องซะงั้นนะคะ ไม้แรกไม่รอดซะละคุณผู้ชมไปเวไหนดีนะคะสาวทำไหลคอมโบนอกนะคะเห็น MC ในกลุ่มเขาเล่นกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะมาลุ้นกันเลยกับเบ็ด30จะรอดไม่รอดนะคะตอนนี้น้ำได้อยู่ที่นะคะ89เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมนะคะ89เหมือนเดิมนะคะมาดูกันว่ารอดหรือไม่รอดหมู่หรือจำมาหรือแนว มา เอา หน้าจอเป็นอะไรครับเนี่ย หน้าจอเป็นอะไรครับเนี่ย ดีดมา ฮึบไหลอีก ไหลอีกคุณผู้ชม ขอตึงๆคุณพี่ เอาหน้าจอดอมซะงั้น เป็นอะไรวะสมันยาก เอาออกแล้วกันนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าสายมันไม่เสถียรนะคะขออนุญาตเอาตัวการ์ตูนออกแล้วกันนะคะคลิปนี้ก็เพียวๆไปเลยแล้วกันนะคะ ป้าผัวมาเลยป้าผัวมาเลยพี่มาเลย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 ค่ะคุณผู้ชมนะคะเขาฟรีเบท30ให้ดูหน่อยดู ทำไมในกลุ่มเขาเล่นแตกกันบึ้มบั้มซัมเบ้จังเลยนะคะคุณผู้ชมทำไมน้ำเล่นแล้วดูทรงเงียบๆมิดสี่หลี่เลย เป็นทรงมิดสี่หลี่เลยคุณผู้ชมวันนี้ โอ้สวยมากดอกนี้468คูณ3ค่ะคุณผู้ชมมา ไปกันต่อ มาคุณผู้ชมใส่เบ็ด50ต่อนะคะ30หมุนค่ะจัดไป คลิปนี้เงียบหน่อยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้เงียบหน่อยนะคะเป็นเป็ดทรงลงเซ็งเลงมันเป็ดวิดวิดเซ็งเซ็ง มันเป็นนึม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 มันเป็นตึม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 มันเป็นบัดเซงแห้ง ตื่นมาก็ไม่สวงเลยค่ะ ไหลมาโอ้โหหน้าเคสวยมากคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมขอหน่อยเบ็ด50ติดมาอรุย ขอเบ็ด50หน่อย มาคุณผู้ชมมา ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม bet 50นะเหมือนเดิมเอาโจ้ด้วยรอบนี้ขออนุญาตเปิดเทอร์โบลองดูดิ โอ้หน้าเจอย่างสวย โว้เป็นทรงมิตรแท้มือนี้เป็นทรงมิตรแท้นอมูเจ้าขา เป็นทรงมิตรแท้ ฟรีเกมอยู่ยุทธไหนหมดคุณผู้ชมเอ้ยทำไมยุทธน้ำไม่เจอฟรีเกมเลยเนี่ย มา3ตัวอุ้ยหน้าแดงรอบไป600ค่ะคุณผู้ชม เสียดายไม่มาคูณ2เนาะ1,200เลยนะดอกนี้ ตอนนี้เอาตัวการ์ตูนออกนะคุณผู้ชมนะมันหน้าจอดำไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เสียบสายเพราะเขาแม้มันเป็นอีหยังจักพูดว่า จัดปุยนะคะเหมือนเดิมเบ็ด50เติมมา 4,000 นะคะสำหรับเติมแรกนะคะ แต่หน้าเขียวหน้าเจ เขียวมาคุณผู้ชมช่องแรกเขียวมา นี่ เรียบร้อยเลย ชมพูมา เอา เอาไหลเขียวมา โอ้โหหน้าม่วงก็ได้หน้าเขียวก็ดีนี่ฮะช็อตนี้ ช็อตพลิกเกมเลย เข้าเหอะโอ้โหยังไม่มาอีก อยู่ในนอรักกลับมาเรียกฉันที่เหอะ รักจริงอ่ะไป เวไหนเราไม่รู้นะคะเพลงเก่ากึกเลย ไหลหน้าเคมาคุณผู้ชม นี่แหละหน้าฟ้าสวยๆสวยสับ ไม่หลับในสวยสับไม่หลับในมา สวยสับไม่หลับใน ขอเข้าฟรีสวยๆหน่อยเร็ว อุ้ยดอกนี้890สวยมากคุณผู้ชม โอ้คิวไม่ไหลนะคะหน้าฟ้าไม่มานะ อู้ฟรีเกมอยู่ไหนเนี่ย ไม่อยากซื้อเลยนะคะโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด ไม่อยากซื้อเลยนะคะ โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดเลย ลงมับ มับมับลงมับ มับเลย มับเขาให้ มับเขาให้ แล้วก็มับเขาให้ขอดาวม่วงหน้าฟ้าโอ้โห เสียดายเลยดอกนี้ เสียดายเลยค่ะดอกนี้คุณผู้ชม ไปเลยไปคุณผู้ชม เอเขียวเค อะไรอีก ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม มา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 หน้าทองไม่ได้นะเสียดายดอกนี้ กรุบกรับไปเลยคุณผู้ชม กรุบกรับไปเลยคุณผู้ชม ฟรีเกมไม่เข้าจริงๆนะ ดูดิ ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน เฮ้ย ฟรีกอกฟรีเกมไม่มาเลยคุณพี่ เอ็นอะไรมา ไหลหน้าม่วงหน้าเคต่อเคช่องแรกก็ไม่มานะ อีสี โอ้โหเคยังสวย อะไรวะคุณผู้ชมไม่เจอฟรีเกมจริงๆนะเนี่ย สุดจริงไม่ติงนังนะคะวันนี้ สุดจริงไม่ติงนังคุณผู้ชม ฟ้าเตรียมจอ อุ้ย กูคือศูนย์แทมือเหนียว โอ้แต่ละมือแต่ละเดอีหลีได้มือนี่ แต่ละมือแต่ละเด ขอเทอร์โบรัวๆแล้วกัน เข้ามาเถอะ สักทีเถอะ ไม่ยอมลงจริงๆเว้ยเฮ้ย หมุนไม่กี่หมุนแล้วเนี่ยยังไม่เจอ free game เลยคุณผู้ชม12 นาทีแล้วนะ ไม่มีไม่หนีไม่มา เอาละ สักที ดูซิมาแล้วจ่ายเท่าไหร่ ต้องให้จมก่อนนะ อีเถ่าไป ไหลมา แถว3เป็นวาย โอ้ลงแถว2งี้ ไหลมาคุณผู้ชม ดีแต่ทำให้เธอเสียความรู้สึก คนอย่างฉัน นาเคมานาเคมานาเคมาโอ้นาเคเท่าแรก โอ้ย free game bet 50แตก800กูจะบ้า เอาละคุณผู้ชมนะคะรู้เรื่องนะคะเสียงสวรรค์ของเกมสาวถ้ำแน่นอน เนี่ย มันจะมีสูตรอย่างนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมนะ กด spacebar แบบรัวๆนะคะ สูตรได้ก็สร้างเกมบ่เขาก็บ่เขาละสู สูตรได้ก็สร้างคันมันบ่เขามันก็บ่เขาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เด้อสาวทำแข็งแห้งผู้ใดเล่นแต่ถือว่าวาสนาของเจ้าละเด้อข่อยเล่นบ่แตกคือกัน คุณผู้ชมนะคะ2วันที่ผ่านมานะคะบวก1เท่านะวันนี้โดนไป 4,000 เติมแรกนะคะคุณผู้ชมเกมต่อไปนะคะคุณผู้ชมเจอกันที่ช่องสุดตรง AT3 นะคะฝากไว้ด้วยจ้า